ผมขยับเข้ามาให้มันใกล้กับ 20 มันก็จะส่งข้อความเข้ามาว่า แจ้งเตือนระดับที่ 3 ครับ น้ำสูงกว่าปกติ 34 เซนนั่นแสดงว่าตอนนี้อ่านได้ประมาณ 16 เซนนะครับซึ่ง สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Project to You นะครับ วันนี้ผมมีโปรเจกต์มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ผมจะแนะนำการใช้งานนะครับตัว เครื่องแจ้งเตือนน้ำท่วมนะครับ โดยใช้ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ส่งข้อความแจ้งเตือนผ่าน LINE Application ด้วยครับ เวอร์ชันนี้ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งไว้นอกบ้านได้จริงๆครับ สามารถติดตั้งไว้ตามคลองสาธารณะหรือว่า แหล่งน้ำที่สามารถ ที่จะวัดระดับน้ำจริงๆได้นะครับ เพราะว่าเราจะ built-in อุปกรณ์ ที่เป็นตัวปล่อยสัญญาณ อินเทอร์เน็ตให้กับตัวเครื่องได้เชื่อมต่อกันโดยตรงได้นะครับ โดยจากภายนอกที่เห็นนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จะประกอบไปด้วยหลอดไฟที่อยู่ตรงหน้าเครื่องนะครับ โดยมีอุปกรณ์ก็คือ หลอดไฟสีเหลืองนะครับ เป็น Pilot Lamp 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้มีฟิล์มกันถลอกอยู่ ผมยังไม่ได้ลอกออกนะครับ จริงๆมันจะลอกละเอียดเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็หลอด Pilot Lamp นะครับ หลอดไฟสีแดงนะครับ แล้วก็ตัว buzzer นะครับ ซึ่ง buzzer นี้เวลามันดัง มันจะดังเป็นจังหวะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีไฟสีแดงกระพริบด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับสำหรับการปิดเสียงรวมถึงไว้สำหรับการตั้งค่านะครับ อุปกรณ์ถูกออกแบบอยู่ในกล่องกันน้ำนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ จะต้องเอาไปลองทดสอบหน้างานจริงอีกทีหนึ่งว่าในเรื่องของระบายความร้อนเรื่องของการทนความร้อนได้แค่ไหน หากเป็นไปได้อาจจะต้องแนะนำให้วางในที่ร่มก่อนครับ หรือไม่ก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งไว้ด้านบนนะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์นะเป็นแยกส่วนอยู่แบบนี้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้นะครับ เป็นแผง ขนาด 18 โวลต์ครับ 20 วัตต์ครับ นะครับ 18 โวลต์ 20 วัตต์ ก็คำนวณดูแล้วสามารถชาร์จเพื่อให้ตัวเครื่องสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แต่อาจจะติดขัดไม่ได้เผื่อในกรณีที่เป็นช่วงฝนตกนะครับ ดังนั้นอาจจะต้อง เข้ามาชาร์จแบบ manual ให้ตัวเครื่องบ้างนะครับ ต้องลองทดสอบการใช้งานจริงดูนะครับ ว่าจะ เก็บได้เยอะแค่ไหนครับ เพราะว่าในการคำนวณการกินไฟของอุปกรณ์เนี่ยทางผมเป็นการคำนวณกรณีคร่าวๆ แล้วก็ในกรณีที่หลอดไฟติดด้วยนะครับ เพราะว่าทำงานจริงเนี่ยหลอดไฟเหล่านี้มันไม่ติดนะครับ แต่ถ้ามันติดและฟ้องแจ้งเตือนเนี่ยทำให้มันกินแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับ นอกจากตัวภายนอกที่เห็นแล้วนะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์ด้านหน้านะครับ ซึ่งทุกตัวสามารถกันน้ำได้มียางซีลอยู่นะครับ ด้านล่างนะครับอาจจะไม่ได้กันน้ำ 100% ก็คือตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ก็ถูกตัวกล่องไม่ได้ตัวชิ้นงานของมันนะแยกส่วนได้ สามารถเอาไปติดตั้งตรงอื่นก็ได้ แต่นี่ตรงนี้ออกแบบมาให้ติดตั้งอยู่ด้านล่างนะครับ เวลาติดตั้งอุปกรณ์ ก็ให้มันวัดระดับน้ำซึ่งพื้นน้ำจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็วัดดูว่าถ้าน้ำเข้าใกล้เซ็นเซอร์ ระยะทางระหว่างเซ็นเซอร์กับน้ำมีแคบลงสั้นลงแสดงว่าน้ำมันสูงขึ้นนะครับ ถ้ามันห่างแสดงว่าน้ำมันลดลงนั่นคือหลักการในการตรวจวัด นะครับ โดยมันอยู่ด้านล่างดังนั้นการกันน้ำหรือไม่เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าติดตั้งไว้ด้านล่างนะครับ ก็เผื่อกรณีนี้อยู่แล้ว ส่วนการต่อสายนะครับ อย่างเช่นสายตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ จะสามารถเสียบไว้ด้านล่างตรงนี้ครับถึงจะขันนะครับ มันจะสามารถกันน้ำเข้าไปได้นะครับ เพราะว่ามันจะบีบสายนะครับ ไม่ให้มีน้ำ ไม่มีช่องว่างแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นเรามาดูภายในนะครับ ว่าภายในประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ตัวด้านในนะครับก็จะมีแผงตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 15,000 มิลลิแอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็แผงโซลาร์ชาร์จขนาด 10 แอมป์ครับ แล้วก็ มีตัวบอร์ด Node MCU ครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของชิ้นงานนี้นะครับ แล้วก็มีบอร์ดรีเลย์ซึ่งจะ คอยสั่งตัวโหลดที่เป็น output หลอดไฟอะไรนะครับ รีเลย์จะมี 4 ช่องแต่ใช้แค่ 3 ช่องนะครับ ดังนั้นมีช่องหนึ่งที่ไม่ได้ใช้นะครับ คือช่อง ตัวด้านล่างนะครับ โดยการต่อใช้งานนะครับ ซึ่งสายที่ต่อไว้อยู่แล้วก็คือสายแบตเตอรี่ช่องตรงกลางครับ แต่ว่าช่องด้านซ้าย ซึ่งมีสัญลักษณ์โซลาร์เซลล์อยู่เนี่ย ไว้สำหรับต่อสายที่เราแหย่เข้าไปเมื่อสักครู่ครับ โดยถ้าเราเสียบเข้าไปเนี่ยครับ ถ้ามีแดดนะครับ ถ้ามีแดดมันก็จะมี ลักษณะของ สัญลักษณ์ชาร์จนะครับแต่นี้มันเป็นกลางคืนนะครับก็เลยไม่มีสถานะชาร์จให้เห็นนะครับผมจะยกตัวอย่างโดยผมจำลองใช้อะแดปเตอร์นะครับเป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะ 12.6 โวลต์นะครับ เสียบแทนนะครับ นะครับสัญลักษณ์ชาร์จก็จะติดขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับก็เวลาเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปวางไว้กลางแดดนะครับมันก็จะชาร์จได้ อย่างที่เห็นนะครับใช้เวลามากน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณแดดนะครับแต่ว่าคำนวณแล้วสามารถชาร์จเต็มได้ภายใน1วัน หากก็มีแดดราววันละ6ชั่วโมงนะครับ นอกจากนั้นแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับก็คือตัว Wi-Fi Hotspot นะครับหรือตัวปล่อย Wi-Fi ซึ่งภายในจะมีซิมอยู่นะครับถ้าใครสนใจรีวิวอุปกรณ์ตัวนี้สามารถ กดดูตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับ ทีนี้การใช้งานไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับผมตัวปุ่มที่จะเปิดใช้งานคือตัวสวิตช์ตรงนี้เป็นการเปิดปิดไฟจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ มันจะมีสวิตช์ที่เป็นจ่ายโหลดของตัว control charger ครับเราสามารถกดหยุดจ่ายโหลดได้นะครับสัญลักษณ์ด้านหลังก็จะหายไปนะครับ หากเราต้องการจ่ายก็กดมาใหม่นะครับ มันก็จ่ายไฟเครื่องนะครับ ตรงนี้มีระบบอ่านค่าแบตเตอรี่ด้วยนะครับเพื่อจะแจ้งเตือนเมื่อระดับแบตเตอรี่มีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ 10% นะครับเรามาดูการตั้งค่ากันนะครับ โดยเมื่อเราจ่ายไฟให้กับตัวเครื่องนะครับหรือกดปุ่มตรงนี้หรือจ่ายไฟให้ตัวระบบเนี่ยตัวระบบนะครับก็จะเข้าสู่โหมดการทำงานแบบ ส่งข้อความแจ้งเตือนเลยทันทีถ้ามีการตั้งค่าไว้แล้วแต่สำหรับ การตั้งค่าเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้เปลี่ยนตัว สัญญาณ Wi-Fi หรือเปล่านะครับเปลี่ยนชื่อมันหรือเปล่าถ้าไม่ได้เปลี่ยนก็ใช้แบบเดิมได้เลยนะครับอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้แนะนำคือ ตัวเซ็นเซอร์ป้องกันน้ำโอเวอร์หรือน้ำเกินกำหนดจริงๆนะครับในกรณีที่มันไม่สามารถที่จะแจ้งเตือนได้อย่างเช่นเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียหรือเกิดอะไรเอ็กซ์อย่างจะมีเซ็นเซอร์สำรองอยู่นะครับเป็นเซ็นเซอร์แบบสัมผัสกับน้ำโดยตรงนะครับก็ใช้หลักการอ่านค่า แรงดันของอ่านค่าความต้านทานของน้ำเทียบกับอากาศนะครับก็เหมือนกับคลิปอื่นๆที่ทำไว้นะครับ การต่อก็คือเอามาต่อเข้ากับช่องตรงนี้นะครับ แล้วทิ้งเทอร์มินอลลูกเต๋าเอาไว้นะครับกดแล้วก็ใส่เข้าไปไม่มีขั้วนะครับจะเป็นอันไหนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ จริงๆต้องสอดเข้าไปในนี้นะครับ เพื่อให้มันง่ายนะครับแต่ทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าก่อนนะครับ วิธีการเข้าสู่โหมดการตั้งค่านะครับ เราจะต้องมีความจงใจหรือตั้งใจเข้าไปตั้งค่าจริง ๆ นะครับ วิธีการก็คือต้องทำการกดปุ่มนะครับ กดปุ่ม reset หรือกดปุ่มปิดเสียงตรงนี้ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟเครื่อง เครื่องจะเข้าสู่โหมดการตั้งค่า โดยสังเกตได้จากหลอดไฟ2หลอดนี้จะติดสว่างพร้อมกันนะครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ หลอดไฟ2ดวงติดสว่างนะครับ นี่ครับติดสว่างอยู่นะครับ ทีนี้มาดูการตั้งค่านะครับ
โดยการตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ เราจะต้องไป ตั้งค่าเกี่ยวกับ LINE ก่อนนะครับ โดยก่อนกันนั้นเนี่ยผมให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับเบราว์เซอร์เป็น Google Chrome ก็ได้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็ให้พิมพ์ Search Line Notify นะครับ นี่นะครับ Line Notify นะครับ แล้วก็กดค้นหา เสร็จแล้วเว็บไซต์แรกนะครับ Line Notify bot line me นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว โทรศัพท์เครื่องนี้หากเชื่อมต่อ ล็อกอินด้วยแอปพลิเคชัน LINE ของเราอยู่ก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ มันก็จะเชื่อมต่อแล้วก็ลิงก์กับ LINE ของเราเลยนะครับ จากนั้นมันจะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับ เพราะว่าหลักการของแอปนี้ของ LINE นะครับ ก็คือ มันจะเป็นระบบหนึ่งโปรแกรมเสริมของ LINE เขานะครับ เรียกว่า LINE Notify นะครับ ซึ่งจะต้องเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนเราคนหนึ่งเราต้องเพิ่มเพื่อนขึ้นมานะครับ กดตรงปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับ จากนั้นก็จะเด้งมาเราก็จะมี LINE Notify เป็นเพื่อนของเราอีกคนหนึ่งใน LINE นะครับ เรากด back เข้าไปใน LINE ได้นะครับ ให้เราเข้าไปที่หน้าแรกของ LINE นะครับ เราจะต้องสร้าง LINE กลุ่มก่อนนะครับ ตัวการส่งข้อความผ่าน LINE ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะส่งข้อความเข้าไปใน LINE กลุ่มได้นะครับ ผมมองว่าการส่งเข้าไปใน LINE กลุ่มจะดีกว่า เพราะว่าหากเราต้องการให้ใครที่จะเพิ่ม เข้ามาให้รับรู้ข่าวสารของเครื่องเตือนภัยนี้ด้วยเนี่ยก็สามารถเพิ่มเข้ามาให้อยู่ในกลุ่มได้เลยครับ ให้เรากดที่เครื่องหมาย คนแล้วก็หมายบวกด้านบนขวานะครับใกล้ๆรูปฟันเฟืองนะครับปุ่มเพิ่มเพื่อนนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วกดตรงปุ่มสร้างกลุ่มนะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือก เพื่อนของเราซึ่งเราเลือกเพียงคนเดียวครับก็คือ LINE Notify ครับผมจะ search เลย LINE Notify เราจะเอาเพียงคนเดียวครับที่จะเข้ามา ให้กดต่อไปครับ ถ้าเกิดขึ้นข้อความแบบนี้มานะครับไม่ต้องสนใจครับเรายืนยันจะสร้างกลุ่มใหม่นะครับคลิกตรง สร้างกลุ่มใหม่นะครับมาใครไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ กดแล้วนะครับเราก็จะมีตัวเราเองนะครับอยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็เพื่อนเราที่ชื่อว่า LINE Notify 2คนเพียงพอหากต้องการเพิ่มใครเพิ่มเติมก็สามารถกดเพิ่มขึ้นมาได้เลยนะครับตรงนี้ผมจะ เปลี่ยนรูปภาพด้วยนะครับผมจะให้เป็นรูปเป็น ฝนตกแล้วกันนะครับ นี่ครับฝนตกที่กระจกแบบนี้นะครับเป็นวิวเมืองนะครับ เสร็จแล้วผมกด สร้างนะครับ แล้วก็จะมี แบบนี้นะครับทีนี้เราก็จะกลับไปหน้า เว็บของ Notify Bot นะครับทีนี้เรากดตรงเครื่องหมาย ตรง ID ของเรานะครับเครื่องหมายจะมีเครื่องหมายคล้ายๆกับลูกศรชี้ลงนะครับ แต่เมนูย่อยจะแถบเมนูย่อยจะปรากฏขึ้นมานะครับกดตรงหน้าของฉันนะกลายเป็นภาษาอังกฤษก็ลองดูตามความหมายเดียวกันได้เลยนะครับ เมื่อได้เข้ามาได้อย่างว่ามันเป็นหน้าเปล่าๆครับไม่เห็นหน้าอะไรนะครับเพราะว่ามุมมองมันถูกแบบไม้เป็นของเดสก์ท็อปนะครับดังนั้นให้กดตรงเครื่องหมายจุด3จุดด้านบนขวานะครับผมแล้วก็ติ๊กถูกตรงเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปครับมันก็เป็นมุมมองเดสก์ท็อปครับมีปุ่มเพิ่มขึ้นมานะครับให้กดตรงออกโทเก้นนะครับ จากนั้นให้เราตั้งชื่อเป็นเหมือนกับบุคคลที่จะส่ง ข้อความมานะครับ เตือนภัยนะครับ ผมตั้งว่าเครื่องเตือนภัย จากนั้นเลือกลายกลุ่มที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับซึ่ง ผมตั้งเป็นภาษาไทยเลยว่า เตือนน้ำท่วมนะครับเป็นรูปภาพแบบ เมืองนะครับกดนี้แล้วก็กดตรงออกโทเก้นนะครับ มันจะมีเลขรหัสโทเก้นขึ้นมานะครับโทเก้นคือเลขรหัสแบบสุ่มค่านะครับไม่ซ้ำนะครับให้เรา Copy ไปเลยเพราะว่ามันเตือนไว้ได้เลยนะครับว่า มันจะออกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับไม่ Copy เก็บมาไว้เลยผม Copy ไว้แล้วนะครับ
มันจะออกมาให้เราแค่ครั้งเดียวดังนั้นถ้ายังไม่เสร็จสิ้นอย่าเพิ่งปิดหน้านี้ไปนะครับกด Copy เอาไว้ก็ได้แต่อย่าเพิ่งปิดนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะต้อง ทำการ ให้โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยไปเชื่อมต่อกับตัวเครื่อง เพื่อเราจะเข้าไปตั้งค่าให้เครื่องเนี่ยมันไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Wi-Fi มันอยู่ภายในแล้ว แต่ผมทำให้ดูว่า มันต้องตั้งอะไรยังไง เพราะนอกจากตัวชื่อ Wi-Fi แล้วยังมีค่าที่ต้องตั้งอย่างอื่นด้วยนะครับ วิธีการก็คือเปิด Wi-Fi ของโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็มองหา จะชื่อว่า Setup Wi-Fi นะครับทำการกดเชื่อมต่อครับ แล้วก็ป้อนรหัสจะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ แล้วก็เช็คดูความถูกต้องกดเชื่อมต่อครับ เมื่อเชื่อมต่อได้ไม่ต้องตระหนกไปนะครับ มันจะขึ้นข้อความบอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตครับ เพราะว่าตอนนี้มันออฟไลน์นะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบตัวตัวและโทรศัพท์ของเราก็จะฉลาดพอมันจะมองหาอินเทอร์เน็ต ดังนั้นมันจะถามเราครับว่าต้องการจะยืนยันเชื่อมต่อต่อไปใช่ไหม เราก็ทำการกดเชื่อมต่อเฉพาะครั้งนี้ก็ได้ครับ ในบางรุ่นบางเครื่องนะครับ มันจะพยายามสวิตช์ไปใช้ ปกติแล้วมันจะใช้ Wi-Fi ไว้ก่อน แต่ถ้าเราเปิดตัว Cellular Data ไว้หรือว่าเน็ต 3G 4G ไว้นะครับผมมันก็จะ อาจจะไม่เชื่อมต่องั้นถ้าไม่มั่นใจผมแนะนำว่าปิดไว้ก่อนนะครับ ผมปิดไว้ก่อนสำหรับตัว 4G นะครับ เมื่อเชื่อมต่อได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ใหม่ แต่เราจะไม่เอาหน้านี้ครับให้เพิ่มหน้าใหม่นะครับ เพิ่มหน้าใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็ พิมพ์ IP นะครับของเครื่องซึ่งจะต้องเป็น 192.168.4.1 ครับ แล้วก็กด ไป มันจะขึ้นตัวการตั้งค่าที่ปล่อยออกมาจากเครื่องเป็นเว็บที่สั่งออกมาจากตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งจะมีค่าให้เราป้อนนะครับ เราก็จะมีดังนี้นะครับก็คือ SSID นะครับก็คือชื่อ Wi-Fi ซึ่งก็คือชื่อของตัวปล่อย Wi-Fi ที่อยู่ภายในเครื่องนะครับ พร้อมทั้งรหัสนะครับ แล้วก็ LINE Token ที่เราเพิ่งจะไปขอมาเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนที่อีก 4 อย่างก็คือ normal set นะครับ แล้วก็ level 1 level 2 level 3 อันนี้คือการกำหนดค่าของระดับน้ำนะครับ เราต้องกำหนดค่าปกติของมันก่อนครับ ซึ่งด้านล่างสุดเราจะเห็นตัว water sensor ซึ่งจะเป็นการอ่านค่าของความของระดับน้ำในปัจจุบันนะครับ โดยเราสามารถที่จะ refresh ดูค่าใหม่ๆได้นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเราติดตั้งตัว อุปกรณ์ตัวเครื่องเอาไว้สูงกว่าระดับน้ำแค่ไหนนะครับ นี่สมมติว่าสูงกว่าระดับน้ำ 43 เซนติเมตรครับ ซึ่งอันนั้นได้สูงสุดประมาณ 4 เมตรนะครับ ผมจะสมมุติกรณีนี้ก่อนเพื่อจะทดสอบให้เห็นนะครับ ก็คือ
เราต้องใส่ตัวชื่อ Wi-Fi ให้ถูกต้องก่อนนะครับ ซึ่งชื่อ Wi-Fi เนี่ยเราเคยสแกนมันเห็นแล้วนะครับ ตอนเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อของมันก็คือ SFA ขีด Wi-Fi นะครับ ผมก็จะพิมพ์เลย SFA นะครับ ขีด Wi-Fi นะครับ ส่วนรหัสก็นะครับก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 9 8 ครับ จะมีสับหลอกตัว2ตัวสุดท้ายนะครับ ส่วนรหัสโทเก้นเป็นรหัสที่เราก๊อปมานะครับ ถ้าไม่มั่นใจไปก๊อปมาใหม่เลยครับ ตรงนี้เลย กดตรง Copy นะครับ เสร็จแล้วก็ไว้ตรงนี้ มันกดแล้วมันจะมีประวัติที่ผมเคยทำมานะครับ ดังนั้นอย่าเอาไปเอาอันเดิมนะครับ ให้กดค้างเอาไว้ มันจะขึ้นคำว่าวาง เรากดวางเพราะเราเพิ่งไปก๊อปมาเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนระดับน้ำปกตินะครับ ณ ตอนนี้อ่านได้ 43 ดังนั้นผมจะกำหนดว่าถ้าปกติมันจะซื้อ 50 ซึ่งเราจะกำหนดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องกำหนดให้ระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ ส่วนเลเวล 1 นั่นหมายถึงว่าน้ำจะสูงขึ้น ตัวเครื่องจะอ่านระยะระหว่างตัวเครื่องกับผิวน้ำเนี่ยได้น้อยลงจาก 50 ก็อาจจะเหลือ 40 นะครับ นั่นหมายถึงว่าน้ำมันสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นผมจะตั้งระดับเลเวล 1 นะครับ ให้เป็น 40 นะครับ แล้วก็เลเวล 2 จะให้เป็น 30 นะครับ แล้วก็เลเวล 3 ผมจะเป็น 20 ซึ่งของจริงก็แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ จากนั้นผมทำการกด Submit มันจะขึ้นข้อความว่า configuration successfully นะครับ นั่นหมายถึงว่าการเชื่อมต่อการตั้งค่าสำเร็จนะครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องจริงๆกันนะครับ เรามาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ว่าสถานะการเชื่อมต่อมันเป็นยังไงนะครับ สถานะการเชื่อมต่อก็คือ เมื่อเราทำการเปิดสวิตช์หรือเปิดแหล่งจ่ายไฟ หรือว่าเมื่อเราตั้งค่าได้นะครับ แล้วมันรับรู้เนี่ย มันจะมีหลอดไฟสีแดงดวงเดียวนะครับ ติดค้างนะครับ แล้วพอมันเชื่อมต่อสำเร็จมันก็จะดับลงไปนะครับ ในกรณีที่มันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ มันก็จะขึ้นไฟสีส้มค้างนะครับ เราสามารถข้ามได้ถ้าผมกดค้าง ระหว่างที่มันเชื่อมต่ออยู่ แล้วผมไม่อยากจะรอการเชื่อมต่อ หรือว่าเราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราสามารถที่จะให้เครื่องมันตรวจวัดระดับน้ำแบบออฟไลน์ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีไฟสีเหลืองโชว์นะครับผม ซึ่งพอมันทำงานได้มันก็จะกลับสู่โหมดการทำงาน ซึ่งมันก็จะไม่สนใจหลอดไฟสีเหลืองอีกแล้วนะครับแต่แค่ผมบอกให้รู้ตอนจังหวะแรกว่าเราได้ทำการข้ามการเชื่อมต่อไปนะครับ แต่เราสามารถที่จะทำการ
เชื่อมต่อใหม่ได้นะครับ โดยจะมี2เงื่อนไขที่จะไม่เชื่อมต่อก็คือ 1 รอการกดข้ามในการกดปุ่มนี้มันก็จะข้ามมาเลยไม่เชื่อมต่อ หรือ มันเชื่อมต่อไม่ได้ภายใน2นาทีมันก็หยุดการเชื่อมต่อเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าหากว่ากรณีแบตหมดนะครับ ตัว Wi-Fi Hotspot เนี่ยมันจะยังไม่พร้อมที่จะ ทำงานได้ทันทีครับ มันจะหน่วงอยู่ประมาณ1นาที ดังนั้นจะต้องให้เวลามันก่อนนะครับ เราสังเกตสถานะของมันได้นะครับผมจ่ายไฟ นะครับ มันจะเริ่มจากติดเป็นสีแดงก่อนนะครับ มันต้องเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าสีเขียวครับ มันถึงจะพร้อมใช้งาน ตอนนี้ไฟสีแดงติดนะครับกำลังพยายามเชื่อมต่ออยู่กำลังพยายามอยู่ครับ แต่พอมันเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ พอไฟนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือสีฟ้า มันก็จะเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ2นาทีครับ เริ่มเป็นสีเขียวแล้วครับ สีฟ้าแล้วครับ มันดับแล้วแบบนี้แสดงว่าเครื่องพร้อมทำงานแล้วครับ ทีนี้ เราจะมาดู การทำงานของมันกันนะครับ มันอาจจะร้องนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไปโดนเซ็นเซอร์นะครับ มันอาจจะไปวัดโดนอุปกรณ์บนโต๊ะของผมนะครับ โดย step แรกนะครับ ผมจะมาให้ดูก่อนจำได้ไหมครับ เราได้ตั้งค่าที่เป็น 40 30 แล้วก็ 20 นะครับ ผมจะจำลองนะครับ โดยวางวัตถุขวางมันเอาไว้นะครับ ประมาณนี้ก่อน มันจะมีข้อความแจ้งเข้ามานะครับว่า ระดับที่1ครับ ตอนนี้ระดับที่1ครับนั่นหมายถึงว่า ระยะที่ผมวางไว้เนี่ยประมาณ30กว่าเซนครับจาก40ที่กำหนดไว้นะครับนั่นหมายถึงว่าแล้วมันจะมีการคำนวณจากระดับน้ำปกติให้เราด้วยนะครับ เราตั้งไว้50นะครับ แล้วมันบอกว่ามันสูงกว่าปกติ16เซนติเมตรนั่นหมายถึงว่าตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยมันอ่านได้ประมาณ34เซนครับ ซึ่งระหว่างนั้นถ้าหากแรงดันแบตเตอรี่มีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ10เป็น step นะครับ ก็คือ30 40 50นะครับ เป็น step เนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนมาทุกครั้งนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าตัวสถานแบตเตอรี่เนี่ยมันมีการสวิงในช่วงเมื่อสักครู่ที่ผมเปิดนะครับ มีการสวิงอยู่ที่34 40 39นะครับในสักพักหนึ่งจะนิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ได้เสถียรสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาผมจะลองขยับนะครับ ตัวสิ่งกีดขวางที่เป็นลำโพงบลูทูธเนี่ยผมก็มาใกล้อีกนิดนึง มันจะส่งข้อความมาใหม่คราวนี้นะครับ บอกว่าเป็นระดับที่2นะครับผมซึ่งสูงกว่าปกติ 25 เซนนะครับพอสักพักหนึ่งมัน เป็นระดับที่3นะครับ มันบอกว่า สูงกว่าปกติ 31 เซนอาจจะเข้าใกล้ไปหน่อยครับนี่ผมลองขยับไม้ห่างนิดนึงนะครับมันจะ อ่านค่าอยู่ตลอดครับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ตรงนี้มันอ่านใหม่เป็นระดับที่2อีกแล้วนะครับสูงกว่าปกติ 27 เซน ถ้าปกติ 50 27 เซนนั่นแสดงว่าตอนนี้ระดับน้ำก็คือ 23 เซนนะครับซึ่ง 23 เซนมันก็คือระดับที่2นะครับที่เราตั้งไว้นะครับผม ถ้าต่ำกว่า 20 มันก็กลายเป็นระดับที่3ผมก็ขยับเข้ามาให้มันใกล้กว่า 20มันก็จะส่งข้อความเข้ามาว่า แจ้งเตือนระดับที่3ครับน้ำสูงกว่าปกติ 34 เซนนั่นแสดงว่าตอนนี้อ่านได้ประมาณ 16 เซนนะครับซึ่งเราตั้งไว้ต่ำกว่า 20 ก็จะนับเป็นระดับที่3นะครับพร้อมเสียงที่ตัวเครื่องจะร้องแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็มีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ สามารถที่จะกดปิดเสียงตรงนี้ได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะเงียบไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวระดับน้ำมีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ นะครับ เห็นไหมครับถ้ามันตรวจเจออีกครั้งหนึ่งว่าก็น้ำก็ยังสูงอยู่มันก็จะดังต่อนะครับดังนั้นการรีเซ็ตตรงนี้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันก็มองว่าถึงความซีเรียสครับ สุดท้ายนะครับหากกรณีที่เซ็นเซอร์ทำงานผิดปกติจริงๆนะครับผิดปกติจนไม่สามารถที่จะตรวจวัดระดับน้ำได้นะครับจะมีเซ็นเซอร์อีกตัวนึงที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ ตัวเซ็นเซอร์แบบ manual นะครับแบบสัมผัสกับน้ำโดยตรงนะครับ ถ้าผมจุ่มน้ำเข้าไปนะครับ มันจะส่งข้อความบอกว่า น้ำสูงเกินกว่าระดับที่กำหนดแล้วอาจก่อ อันนี้ผม <laughs> กำหนดไว้ผิดนะครับ อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อตัวเครื่องเตือนน้ำท่วมต่อเครื่องเตือนภัยได้นะครับ ทีนี้ถ้าผมเอามันขึ้นเอามันออก มันจะส่งข้อความมาใหม่กันนี้มันบอกว่า น้ำลด ต่ำกว่าระดับที่กำหนดแล้วนะครับ ก็ ถือว่าทำงานได้ โอเคนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำฟังก์ชันการทำงาน การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สามารถต่อสายเดินสายใหม่ได้นะครับ จะไว้ตรงไหนก็ได้คำแนะนำคือควรเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไว้ในที่ที่ไม่โดนแดดจัด หรือถ้าโดนแดดควรจะทำหลังคาให้มันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเกรงเรื่องความร้อนมากกว่ากันน้ำนะครับ เพราะว่าตรงนี้คิดว่ากันน้ำได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมเป็นกังวลคือเรื่องของความร้อนนะครับ เพราะว่าโหนด MCU ยังไม่ได้ถูกนำมาทดสอบแบบเป็นทางการในสภาวะการทำงานจริงๆนะครับ ซึ่งไม่สามารถชัดเจนได้ในตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Project to You ด้วยนะครับ วันนี้ผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้ากับ Project to You สวัสดีครับ